สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกตาลเหลืองนะคะสวยๆเลยนะนี่นะคะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะเรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว50เซนติเมตรค่ะจำนวน4เส้น และริบบิ้นเบอร์2ค่ะขนาดความยาว40เซนติเมตรค่ะจำนวน8เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว50เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ3เซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่1ค่ะจับมานะ เส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2เส้นที่4ค่ะสอดมาในรูที่1ค่ะอ้าออกค่ะลบเส้นที่3ขึ้นมานะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่1ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่2พับเฉียงลงมา เส้นที่3พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่4ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ทีนะเราจะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่1ค่ะจับขึ้นมา เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3ค่ะนี่นะคะเราจะได้ริบบิ้นนะคะ4เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้นะคะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนะเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นสอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาสอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่3ไปนี่นะคะรวบเข้ามาให้กระชับนะนะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะนี่ค่ะจับริบบิ้นขึ้นมาค่ะ นับ1 2 3 4 5นะคะพาดข้าม5เส้นมานะนี่นะคะเราจะเหลือริบบิ้น2เส้นอยู่ใกล้ตัวเราแบบนี้จับพาดข้าม5เส้นมาค่ะพาดข้าม5เส้นมา เราจะเหลือริบบิ้น5เส้นสุดท้ายนะคะนี่นะเอาเส้นนี้ค่ะจับโค้งมาสอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่4เส้นสุดท้ายค่ะจับพันมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่5นี่ค่ะ นี่นะคะค่อยๆดึงมา ไล่มาทีละเส้นนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไป สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ1 2 3นี้นะ นะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว40เซนติเมตรค่ะจำนวน8เส้นนะคะ สอดมาแบบนี้ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ด้วยนะคะนี่นะ เนี่ย แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมานะพับมาด้านหลังนะคะพับตัดมุมมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วพับกลับมาด้านนี้นะคะแบบนี้ สอดรูถัดมาค่ะ นะคะลอด4เส้นนะ สอดลอด4เส้นไปนะคะ1 2 3 4นะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ในแบบนี้ พอสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดกลับไปนะคะบนปลายริบบิ้นนะสอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะพอสอดแบบนี้นะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดตรงนี้ นะ นี่นะคะ แบบนี้นะ แบบนี้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็จับริบบิ้นค่ะขึ้นด้านบนนะคะโค้งลงมาแบบนี้ค่ะ ดึงล็อกลงมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับริบบิ้นมา พับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลังแบบนี้ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วแบบนี้เราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เหลือ 2.5 ถึง 3 เซนนะคะ ให้เหลือพอพับสอดกลับนะคะ นี่ค่ะ พับสอดขึ้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกตาลเหลืองสวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ